นะคะ การเรียนรู้เชิงทัศนะนะคะ กระบวนการมันจะเริ่มจากการเรียนรู้ด้วยภาพ คือเวลาที่เราสอนเด็กๆเนี่ย เราสอนจากภาพอะเด็กจะเข้าใจ มากกว่า นะคะ แล้วถ้าขั้นกว่าของการเรียนรู้จากภาพที่เราควรจะทำได้คือการคิดด้วยภาพ ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาเราจะผ่านกระบวนการคิดเนาะ คิดให้มันเป็นภาพ และสุดท้ายเนี่ย พอคิดเป็นภาพเสร็จแล้วเราจะออกไปสื่อสารให้มันเป็น ภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยากที่สุดคือการสื่อสารด้วยภาพ สิ่งที่ง่ายที่สุดคือการเรียนรู้ด้วยภาพ แต่ว่ามันเป็นกระบวนการต่อเนื่องกันนะคะ เราจะต้องเริ่มจากการเรียนรู้ด้วยภาพก่อน พยายามเรียนรู้ด้วยภาพ เสร็จแล้วเราก็พยายามคิดให้มันเป็นภาพ และพยายามสื่อสารให้มันเป็นภาพนะคะ เป็นกระบวนการเรียนรู้เชิงทัศนะเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เอาสไลด์ให้นะคะ ทีนี้ประเภทของการเรียนรู้เชิงทัศนะ ประเภทของการสื่อสารด้วยภาพเนาะ ประเภทของการคิดด้วยภาพนะคะ มันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรได้บ้างเนาะ เวลาที่เราจำแนกประเภทอะไรก็ตามเนี่ย ปกติมันก็จะมีคนจำแนกหลายคนใช่ไหม ซึ่งจำแนกแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ประเภทออกมาไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกใช่ไหม
พวกมึงสกปรก
อันนี้อาจารย์ก็เอามาให้ดูตัวอย่าง2คน คนที่1นะคะ คนที่1เนี่ยเขาจำแนกการสื่อสารด้วยภาพเนาะนะคะ ออกได้เป็น5ประเภท ประเภทแรกก็คือการนำเสนอด้วยสไลด์ อันนี้เราทำเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมนะคะประเภทที่ 2คือการใช้แผนภูมิแผนภาพ
เฮ้ยเหี้ยเหรอวะโอม แล้วมึงทำไมทำ
เคยใช้ไหม
ครั้งแรกถึงอันนี้อยู่อะ
ตอนแรกตกใจไง
ประเภทที่3คือการใช้แบบจำลองทางกายภาพ พวกรูปปั้นเนี่ย พวกรูปโลกเนี่ยเนาะนะคะ เราเรียกว่าแบบจำลองทางกายภาพนะคะ ประเภทที่4เราเรียกว่าการสื่อสารด้วยภาพวาดนะคะ อันนี้ก็คือวาดเองเนาะ ถ้าใครแบบมีความ รู้เชิงศิลปะเนี่ยนะคะ การวาดเองก็จะทำให้ได้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการสื่อสารมากกว่าเนาะ สุดท้ายคือการใช้ภาพประกอบ ใช้ภาพประกอบก็คือเอาภาพที่คนอื่นเขามีอยู่แล้วใช่ไหม อย่างเราเชี่ยวชาญ Canva เนี่ย Canva มีให้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เราก็เลือกนะคะจาก Canva เนาะ
กันแดดมึงทาตรงนี้เหรอ
อันนี้คือแนวคิดคนแรก แนวคิดคนที่2นะคะ การสื่อสารด้วยภาพนะคะ เขาแบ่งออกเป็น 5 ประเภทเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแบ่งไม่เหมือนกัน อย่างแรกนะคะ คือการสื่อสารด้วยอินโฟกราฟิก เคยได้ยินไหม อินโฟกราฟิกมาจากคำว่า information บวกกราฟิก คือข้อมูลบวกกับภาพ ทำข้อมูลเยอะๆให้มันเป็นภาพนะคะ อินโฟกราฟิกเนาะนะคะ หรือ symbol คือ สัญลักษณ์ คือสัญลักษณ์นะคะ สื่อสารด้วยอินโฟกราฟิกหรือสัญลักษณ์ อย่างที่2ใช้ชาร์ตกับกราฟก็เหมือนกันใช่ไหมคะคล้ายๆกันกลุ่มแรกนะคะ ใช้ภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายหรือ ภาพนะคะ แล้วก็เป็นอะไรคะ พวก GIF ใช่ไหม อีโมจิต่างๆ อันนี้ยุคใหม่นะคะ และสุดท้ายก็คือวิดีโอหรือว่า live stream นะคะ เป็นภาพเคลื่อนไหวเนาะนะคะ เป็นภาพเคลื่อนไหว คือถ้าโดยแนวคิดแล้วเนี่ย
อือเก็บสิไข่เจ้าของมาใส่
สิ่งที่ดีที่สุดของการสื่อสารด้วยภาพคือการสื่อสารด้วยภาพเคลื่อนไหว มันจะทำให้คนสนใจมากกว่านะคะ
แล้วก็ เอาไม่ใช่
ดีกว่าตัวหนังสือคือภาพนิ่ง แต่ดีกว่าภาพนิ่งคือภาพเคลื่อนไหวนะคะ ดีกว่าตัวหนังสือคือภาพนิ่ง
ปิดจริง
ดีกว่าภาพนิ่งคือภาพที่ผ่านการกระบวนการแปลงข้อมูลหรืออินโฟกราฟิก หรือพวก symbol ทั้งหลายแหล่นะคะ แล้วก็ดีที่สุดก็คือพวกภาพเคลื่อนไหวเนาะ เพราะฉะนั้นเหมือนกันค่ะ เวลาที่เรานำเสนอเนี่ย ดีกว่าตัวอักษรคือ ภาพ ดีกว่าภาพเฉยๆคือภาพที่ผ่านกระบวนการคิดพวกกราฟิกทั้งหลาย และดีที่สุดคือภาพที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ
ๆ
ทีนี้
ไม่มีคนบังคับ
อันนี้ อย่างเร็วๆเนาะ อย่างเร็วๆนะคะ ปกติแล้วเวลาที่เราสื่อสารด้วยภาพหรือการที่เราคิดด้วยภาพเนี่ย หลักการง่ายๆเลยนะ ทำยังไงก็ได้ให้เขาเข้าใจสิ่งที่เราคิดอะโดยใช้ภาพ
เสียมีแขวแบบนี้
ดู QC มา ทำไงก็ได้
ทำยังไงก็ได้ให้เขาเข้าใจสิ่งที่เราคิดโดยใช้ภาพนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติ